มหากาพย์เรื่องยาลดกรด ใครที่จุกแน่นท้องมีอาการแสบท้องมีอาการกรดไหลย้อนแล้วกินยาลดกรดอยู่นะครับไปหยุดเลยนะ เรื่องพวกนี้ผมทำคลิปมาบ่อยมากแล้วนะครับและจะทำต่อไปจนกว่าคนไทยจะตาสว่างพวกยาลดกรดที่ผมกำลังอธิบายเนี่ยนะครับก็จะเป็นยาลดกรดในกลุ่มของ PPI นะครับหรือว่าไอ้ที่มันชอบห้อยท้ายว่า OO เนี่ยแหละอย่างในเคสเนี้ยกินโอเมพราโซลใช่ไหมเขาบอกว่ากินโอเมพราโซลตั้งแต่ช่วงที่โควิดเข้าไทยใหม่ๆลองนับดูเวลาดูดิโคตรนานเลยนะเว้ยแล้วรู้ไหมว่ายาพวกนี้เขาให้กินไม่เกิน3เดือนคำถามคือคนที่เคยไปหาหมอแล้วหมอจ่ายแต่ยาพวกนี้หมอเคยบอกป่ะถ้าคุณยังไม่ตระหนักถึงความน่ากลัวของยาพวกนี้นะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังพวกยาลดกรด proton pump inhibitor เนี่ยมันไป ว่าง่ายๆคือไปขัดขวางการผลิตกรดของกระเพาะใช่ไหมแต่สุดท้ายแล้วพวกยาพวกนี้ถูกกำจัดที่ตับครับจุดเริ่มต้น การที่คุณกินต่อเนื่องยาวนานนะมันจะเพิ่มภาระให้กับตับซึ่งในระบบย่อยของเราเนี่ยมันไม่ได้มีแต่กระเพาะนะเว้ยมันมีทั้งตับทั้งลำไส้ทั้งม้ามอะไรต่างๆที่มันทำงานร่วมกันใช่ไหมคราวนี้คุณไปเพิ่มภาระให้กับตับนะครับประเด็นแรกเลยคือตับทำหน้าที่ผลิตน้ำดีตับทำหน้าที่ในการผลิตอินซูลินย่อยน้ำตาอะไรต่างๆนะครับการที่ไปเพิ่มภาระให้กับเขานะครับแล้วเรายังไม่ได้แก้ที่เหตุปัจจัยนะสุดท้ายแล้วมันจะทำให้การย่อยยิ่งแย่ลงเพราะตับยิ่งอ่อนแอมันก็ทำให้การย่อยเนื้อสัตว์ไม่ค่อยดีน้ำดีไม่มีคุณภาพการย่อยยิ่งแย่ลงหนักไปเลยทีนี้พอตับทำงานได้ไม่ค่อยดีครับหนึ่งในหน้าที่ของตับคือการขับของเสียสารพิษพอตับขับของเสียสารพิษไม่ค่อยดีเพราะว่ามันมีภาระเข้ามาเยอะครับ ตัวที่กระทบตามมาคือไตเพราะไตทำหน้าที่ร่วมกับตับเขาขับของเสียเหมือนกันมันก็ทำให้ของเสียลอยฟุ้งอยู่เยอะเพราะตับกำจัดได้ไม่ค่อยดีแล้วก็ไปเพิ่มภาระให้กับไตเดี๋ยวก็มันก็เกิดการออกซิเดชันในไตทำให้เกิดไตเสื่อมไตอักเสบอีกแล้วพอกรดมันลดลงนะครับสิ่งที่ตามมาคือการย่อยมันไม่สมบูรณ์แล้วทีนี้ไอ้การย่อยไม่สมบูรณ์เนี่ย มันจะมีพวกแร่ธาตุต่างๆที่มันสำคัญกับร่างกายนะครับอย่างพวกแคลเซียมแมกนีเซียมวิตามินต่างๆอะไรเหล่านี้นะครับแม้แต่ธาตุเหล็กอะไรพวกนี้ พอคุณย่อยไม่สมบูรณ์ดูดซึมไม่ดีครับอันดับแรกเลยวิตามินเหล่านี้สำคัญต่อการสร้างเลือดเลือดคุณจะจางละหนึ่งพอเลือดจางเลือดไม่พออ่อนเพลียสังเกตดูดิคนที่กินยาลดกรดมานานๆจะอ่อนเพลียไม่ค่อยมีแรงและที่สำคัญพอเวลามันขาดพวกวิตามินเหล่านี้นะครับแคลเซียมแมกนีเซียมดูแลเรื่องลำไส้และก็กล้ามเนื้อฉะนั้นคนกลุ่มนี้นะครับลำไส้จะไม่ค่อยบีบตัวท้องผูกอีกไม่พอเท่านั้นกล้ามเนื้อไม่ค่อยมีแรงครับและอีพวกแคลเซียมแมกนีเซียมพวกนี้นะดูแลกล้ามเนื้อใช่ไหม มันรวมไปถึงกล้ามเนื้อหัวใจด้วยจะทำให้หัวใจทำงานไม่ค่อยดีอ่อนแรงแล้วก็เต้นผิดจังหวะได้อีกเพียงเท่านั้นนะครับพวกวิตามิน B เนี่ยมันทำให้ ดูแลเรื่องเส้นประสาทปลายประสาทใช่ไหมพอมันดูดซึมไม่ได้ดีเกิดอะไรขึ้นครับมีอาการชาไงฉะนั้นคนที่กินยาลดกรดเยอะๆจะเริ่มมีอาการชาร่วมด้วย และพอแคลเซียมแมกนีเซียมการดูดซึมแร่ธาตุเหล่านี้ไม่ค่อยดีก็กระทบกับอะไรกระดูกทำให้กระดูกพรุนได้อีกทีนี้เมื่อแร่ธาตุพวกนี้มันถูก กระทบและมีผลกับหัวใจใช่ไหมมันก็ทำให้หัวใจเราทำงานได้ไม่ค่อยดีนะครับเอนไซม์ที่มันทำให้หลอดเลือดของเราขยายตัวมันก็จะไม่ค่อยมีครับ ซึ่งไอตัวเนี้ยมันก็ทำให้หลอดเลือดของเราค่อนข้างจะแข็งขยายตัวไม่ค่อยได้เป็นที่มาของความดันนะเป็นความดันอีกใช่ไหม แล้วพอหลอดเลือดมันแข็งตัวแข็งเปราะนะครับมันก็มีการเสี่ยงที่มันจะต้องถูกซ่อมมีคอเลสเตอรอลมาพอกแล้วก็ทำให้เกิดอาการตีบตันและมีความเสี่ยงที่จะเป็น stroke ได้อีกถ้าเหล่านี้ยังน่ากลัวไม่พอนะครับอีกเรื่องหนึ่งในร่างกายของเราเนี่ยไอ้กรดที่มันอยู่ในกระเพาะนะครับนอกจากที่มันจะทำหน้าที่ย่อยแล้วนะมันจะทำหน้าที่ในการฆ่าเชื้อด้วย คนที่ สภาพกระเพาะของเราเนี่ยมันเป็นด่างนะครับที่เรากินยาลดกรดมาเยอะๆเนี่ย การฆ่าเชื้อมันจะไม่ค่อยดีครับ แล้วในธรรมชาติของเราเนี่ยเชื้อที่ไม่ค่อยดีมันมีมากกว่าเชื้อดีไงคุณกินอาหารอะไรเข้าไปนิดนึงนะครับมันไปสร้างโอกาสให้เชื้อไม่ค่อยดีมาโจมตีในร่างกายเยอะต่อให้คุณกินพวกโปรไบโอติกนะแต่โปรไบโอติกเนี่ยมันมีแค่จำนวนนิดเดียวอะในธรรมชาตินะครับและการที่เราจะใช้โปรไบโอติกในการกำจัดจุลินทรีย์ไม่ดีสักตัวหนึ่งเนี่ยนะครับจุลินทรีย์ไม่ดี1ตัวเนี่ยต้องใช้โปรไบโอติกถึง100ตัวโดยประมาณทีนี้ถ้าเกิดมันมีความเป็นด่างนะครับมันเท่ากับว่าคุณเอื้อให้จุลินทรีย์ไม่ดีมันเจริญเติบโตได้มากแล้วลำไส้คุณจะเริ่มแปรปรวนสังเกตดูคนกินโอเมพราโซลกินยาลดกรดเยอะๆนะครับคุณไม่แสบร้อนจริงเพราะแม่งไม่มีกรดไงแต่คุณจะมีอาการลมโครกครากปวดมวนท้องปวดบิดใช่ไหมนั่นคือสัญญาณของจุลินทรีย์ที่ไม่ดีที่มันมาทำลายอาหารและเกิดลมเกิดแก๊สไม่เพียงเท่านั้นพอมันมีจุลินทรีย์ไม่ดีอยู่เยอะครับเปิดโอกาสให้จุลินทรีย์ตัวสำคัญหนึ่งเลยคือ H. pylori H. pylori มาทำลายผนังกระเพาะก็เป็นต้นเหตุที่ทำให้เกิดปัญหาเรื่องกระเพาะอักเสบหรือไปเป็นปัญหาเรื่องมะเร็งในกระเพาะก็ได้นะครับและมันก็เป็นโอกาสที่ทำให้จุลินทรีย์ไม่ดีเนี่ยมันไปทำลาย สมดุลของลำไส้นะครับทำให้เกิดรูรั่วเล็กๆที่เราเรียกกันว่าภาวะลำไส้รั่วของเสียอะไรต่างๆก็เข้าเลือดได้ง่ายพอของเสียเข้าเลือดได้ง่ายเพิ่มภาระให้กับอะไรอีกตับเลือดก็เสียของเสียก็เข้าอยู่เต็มเลือดสุดท้ายหาทางออกไม่ได้เกิดอะไรขึ้นออกทางผิวก็มีผื่นคันอีกเห็นไหมทีเนี้ยพอเริ่มเข้าใจหรือยังว่าไอยาพวกนี้มันไม่ใช่ทางแก้ครับเนาะ ยาลดกรดมันยังมีความดีความงามของมันอยู่นะครับถ้าเกิดในกรณีของเราที่เรามีปัญหาเรื่องแผลหรือการอักเสบใดๆก็ตามนะครับการที่เราลดภาวะเรื่องเอากรดเนี่ยมาโดนให้แผลมันระคายเคืองเนี่ยโอเคยังช่วยได้แต่มันต้องกินด้วยความจำเป็นนะครับกินเท่าที่จำเป็นไม่ใช่ด้วยความจำเป็นกินเท่าที่จำเป็นนะครับและไอ้พวกนี้มันไม่ใช่ยารักษาแผลเว้ย สุดท้ายแล้วการรักษาแผลการฟื้นฟูการอักเสบร่างกายเขารักษาเองแต่ตราบใดถ้าเกิดเราไม่เอื้อให้ร่างกายมันฟื้นฟูไม่สนับสนุนด้วยการใช้ชีวิตของเราด้วยอาหารที่เรากินให้ดีเนี่ยการฟื้นฟูไม่ดีฟื้นฟูไม่ได้แผลยังคงอยู่คุณก็ต้องกินยาพวกนี้คอยระงับกรดไปเรื่อยๆแล้วสุดท้ายมันก็ไปบานปลายเป็นอาการต่างๆมากมายเห็นไหมแล้วก็จะมีคำถามแบบนี้นะครับว่าเฮ้ยไอ้เรื่องพวกนี้ คุณต้องไปบอกหมอเว้ยไม่ใช่มาบอกพวกเราเพราะหมอจ่ายยาให้มาเราก็ต้องกิน ผมอยากอธิบายให้อย่างตรงไปตรงมาเลยนะครับว่าทุกวันนี้มันคือธุรกิจครับ หมอที่เขาเป็นห่วงเรานะครับเขาจะให้เรากินยาน้อยที่สุด และจะเน้นให้เราแก้ที่ต้นเหตุแก้ที่พฤติกรรม ใช้ของที่มันเป็นของภายนอกเท่าที่จำเป็น นะครับเขาจะไม่เอะอะที่จะอัดยาอัดยาให้คุณทุกวันทุกเดือนโดยที่ไม่บอกหาอะไรเลย นั่นคือหมายความว่าการที่เอะอะหมอก็ยัดยาให้เราให้เราให้เราเนี่ยเขากำลังหวังผลประโยชน์กับคุณ คุณจะให้ผมไปอธิบายเรื่องพวกนี้กับคนที่หวังผลประโยชน์กับพวกคุณเหรอแล้วเรื่องพวกนี้นะครับมันคือเรื่องสุขภาพโดยเฉพาะสุขภาพของพวกคุณเอง คุณไม่ควรจะผลักภาระเรื่องเหล่านี้ให้กับบุคลากรทางการแพทย์อย่างเดียว แล้วอย่าลืมนะร่างกายของคุณเป็นสิ่งเดียวที่คุณอยู่กับเขามาตั้งแต่เกิดยันจนถึงตาย คุณจะต้องรู้ร่างกายของตัวเองได้ดีที่สุด และที่สำคัญคุณต้องเป็นคนรับผิดชอบร่างกายตัวเองเว้ย ก่อนหน้านี้คุณไม่รู้ไม่เป็นไร แต่ไม่ใช่ว่าให้ผมไล่ไปบอกคนอื่น คุณต้องรับรู้แล้วไปแก้ไขและไปเรียนรู้ซะ คุณต้องหัดรับผิดชอบและเรียนรู้ร่างกายตัวเองได้แล้วครับ เข้าใจแล้วนะเรื่องยาลดกรดนะครับว่ามันส่งผลอะไรกับร่างกายบ้างทำไมผมถึงอยากจะให้ทุกคนได้เข้าใจและหยุดกินกันสักทีนะครับ ในส่วนคำถามที่ว่าอ้าวแล้วเนี่ยเป็นกรดไหลย้อนแล้วเป็น panic แล้วมันจะแก้ยังไงอ่ะผมมีแนะนำอย่างละเอียดเลยอยู่ใน playlist แรกเข้าไปดูซะคลิปนี้ใช้เวลาดู50นาทีเตือนไว้ก่อนแต่ไม่เสียเวลาชีวิตพวกคุณแน่นอนและที่สำคัญดูฟรีผมไม่ได้ประโยชน์อะไรด้วยทุกอย่างที่ผมเอามาลงมันคือกลั่นกรองจากการที่ผมเอาชีวิตรอดมาด้วยวิธีเหล่านี้แหละฉะนั้นไอคนที่เขาทำแล้วหายแล้วเขาสุขภาพดีอ่ะเขาทำยังไงคุณไปเรียนรู้ซะแล้วลองไปปรับพฤติกรรมดูนะ